น้ำตาลในเลือดสูงลดได้แบบไม่พึ่งยา หนึ่ง ลดอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว เส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง เผือก มัน ลูกเดือย ของหวาน ขนมหวาน และผลไม้ เพราะเป็นตัวการที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ดังนั้นลดอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตลง ระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลง แต่ถ้าใช้ยาลดน้ำตาลในเลือด หรือฉีดอินซูลินอยู่ ควรปรึกษาแพทย์ร่วมด้วย สอง ทานผักสองทัพพีก่อนอาหารทุกมื้อ เช่น บรอกโคลี คะน้า กะหล่ำปี เพราะเส้นใยอาหารนอกจากช่วยเรื่องความอิ่มแล้ว ยังช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลได้ดีอีกด้วย งานวิจัยพบว่าการทานผักก่อนอาหารช่วยลดระดับน้ำตาลหลังอาหารได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม เดินหลังอาหารทันทีอย่างน้อย สิบห้า นาที เพื่อใช้น้ำตาลที่ได้จากอาหารมาเผาผลาญเป็นพลังงานจึงเป็นการลดระดับน้ำตาลหลังอาหาร สี่ เพิ่มการออกกำลังกาย เพราะขณะออกกำลังกายกล้ามเนื้อสามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อได้โดยไม่ต้องพึ่งอินซูลิน กล้ามเนื้อยังเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในการจัดเก็บน้ำตาลในรูปแบบไกลโคเจน และกล้ามเนื้อยังเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดของการใช้น้ำตาล การออกกำลังกายจึงเป็นกลไกที่สำคัญมากต่อการลดระดับน้ำตาลในเลือด จึงต้องออกกำลังกายทั้งแบบคาร์ดิโอ แบบ ฮิต หรือ weight training ควบคู่กัน ห้า เพิ่มช่วงเวลาหยุดกินหรือ fasting อย่างน้อย สิบหก ชั่วโมง จะช่วยลดภาวะดื้ออินซูลิน ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดจึงลดลง แต่ถ้าใช้ยาลดน้ำตาลในเลือด หรือฉีดอินซูลินอยู่ ควรปรึกษาแพทย์ร่วมด้วย หก ควบคุมความเครียด เพราะความเครียดมีผลต่อฮอร์โมนที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นการควบคุมความเครียดจึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เจ็ด นอนให้ดีทั้งปริมาณ คุณภาพ และช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะการนอนไม่ดีมีผลทั้งต่อการเพิ่มฮอร์โมนที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด และภาวะดื้ออินซูลิน ดังนั้นการนอนให้ได้อย่างน้อย แปด ชั่วโมง หลับลึกอย่างน้อย สอง ชั่วโมง และนอนก่อน สี่ทุ่ม จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ และ แปด ลดความอ้วน ลดไขมันช่องท้อง จัดการไขมันสะสมส่วนเกิน เพราะการจัดการระดับน้ำตาลในเลือดได้ในระยะยาว ต้องจัดการที่ต้นเหตุ ซึ่งสาเหตุมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงมาจากความอ้วน ดังนั้นการลดความอ้วนจึงเป็นการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีที่สุดและยั่งยืนที่สุด ทำตาม แปด ข้อนี้ น้ำตาลในเลือดสูงจะลดได้ง่ายๆ แบบไม่พึ่งยาได้อย่างแน่นอนครับ กดปุ่มติดตามเพื่อเรียนรู้สาระสุขภาพดีๆ ที่ช่อง หมอยาหน้าตี๋กันต่อนะครับ